อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ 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 อามะพันเต
สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชา
จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก
เอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก
ปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโน
ภควโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถาปุริสปุคราเอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ พาหุงสหสมพินิมิตสาวุธันตังคีเมขรังอุทิตโครสเสนมารัง
ทานา
ทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ มาราติเรกมพิยุชิตาสาภราติงโครัมปนาระวกมาคมาทั
ทยา
กังคันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นาราคิริงคชวรังอธิมาตภูตังทาวาคีจากมสนีวสุธารุนันตัง
เมต
ตัมพุเสกวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ โอคิตคาธรรมติหาตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังปุริมาลวันตังอิทิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิกาตวานากาธมุทรังอิวากาภินิยาจินจายทุทวจนังชยกาย
มัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุวาทาพิโรปิตมานังอธิอันทภูตัง
ปัญ
ญาปฏิปชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทิงปุเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ ทุกขาทิติพุชเคนะสุทัตถะตังพรัมมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ
ทุกขาติเอตาปิพุทธชยมังคลาตคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสัมปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพปะโต
สัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคารัง
ชยันโต
โพธิยามูเลสัตยานังนันทิวัฒโนเอวังตวัง
วิชโยโหหิ
ชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล
อภิเสเก
สัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคารัง
สุปาปาตัง
สุโหติตังสุขโนสุโมโหโตตสุยิปทังพระมจาริสุปทักขินัง
กายกัมมังวาจากัมมัง
ปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกาตวานรพันตันเท
ปาทักขิเนภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุ
ภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารัง
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเต อหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขอหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์อหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวรอหังอัพยาปัชโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอหังอนีโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อาเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีฆาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้รับกุศลผลนี้เถิด
สาธุเด้อโมทนาบุญสาธุ